เทปที่แล้วอ้วนซ่าพาทัวร์ครับเราไปทัวร์ห้องทำงานของนักข่าวรุ่นเล็กกันแล้วครับ วันนี้ผมอยู่บริเวณของทางใกล้ๆ press center นี่คือการทำงานของรุ่นใหญ่ครับพี่พี่สื่อมวลชนรุ่นใหญ่ เราจะมาดูกันสิว่าพี่ๆเขาทำงานกันอย่างไร อยากรู้เราตามกันเข้ามาดูข้างในเลยครับ ตามมา ครับตอนนี้เราก็อยู่ในห้องทำงานของพี่ๆสื่อมวลชนกันแล้วนะครับ วันนี้มีพิเศษหน่อยครับ มีไกด์นะมีไกด์นำเที่ยวเราด้วย มีพี่โอครับพี่โอคนนี้ครับทางนี้ครับทางนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้จะพาผมไปทัวร์ไหนก่อนครับ
อ๋อ วันนี้นะคะเราก็จะพาไปเที่ยวห้องสื่อมวลชนต่างๆนะคะ ในส่วนของที่เขามานำเสนองานมะขามหวานเกมในครั้งนี้นะคะ ซึ่งเราได้เกียรติจาก ทีวีช่องต่างๆนะคะ ที่เราได้รับความนิยมด้วยนะคะยังไงเดี๋ยวเราพากันไปดูเนาะว่าศูนย์ press center ตรงนี้มีอะไรดีบ้างนะคะ
ตามมาตามมาตามมาเลย
นับว่างานกีฬาเยาวชนครั้งนี้ได้รับความสนใจจากสถานีโทรทัศน์ทุกช่องไม่ว่าจะเป็น NBT 3 5 7 9 ช่องไทย PBS T-Sport หนังสือพิมพ์อย่างไทยรัฐ Daily News และสยามสปอร์ต ซึ่งบรรยากาศการทำงานของพี่ๆสื่อมวลชนภายในศูนย์ Press Center มีการจัดสัดส่วนของการทำงานออกเป็นส่วนๆ ในด้านของโทรทัศน์จะมีทีมงานของพี่ๆคอยควบคุมดูแลการถ่ายทอดสดของแต่ละสถานี ด้านวิทยุก็จะมีการรายงานผลของการแข่งขันจากสนามแบบสดๆร้อนๆ ออกตามคลื่นวิทยุต่างๆ ตามแต่ละช่วงเวลา ส่วนของงานหนังสือพิมพ์ภายในศูนย์จะมีอุปกรณ์และอินเทอร์เน็ตให้ใช้ในการส่งผลการแข่งขันให้กับสำนักของแต่ละสำนักไว้บริการ
สวัสดีค่ะ เป็นสื่อมวลชนของสื่อไหนคะ
จากหนังสือพิมพ์สยามกีฬาครับ
มาทำข่าวครั้งนี้รู้สึกความพร้อมของการแข่งขันกีฬาเป็นยังไงบ้างคะ
คิดว่าทางจังหวัดจัดการแข่งขันได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ จากที่ได้ผ่านมาทางทำงานในเรื่องของกีฬาเยาวชนแห่งชาติมาหลาย ๆ จังหวัดเนี่ยเชื่อว่าเพชรบูรณ์ทำได้ดีทีเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการแข่งขันเรื่องของสถานที่ที่จะใช้สำหรับส่งข่าวสารเช่น press center เนี่ยคือถือว่ามีความพร้อมในระดับที่ดีมากเลยนะครับ ศูนย์ press center ให้บริการได้ดีนะครับในเรื่องของคอมพิวเตอร์ทุกๆอย่าง เรื่องของข้อมูลออนไลน์ผลการแข่งขันทุกอย่างถือว่าเร็วนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็ที่อยากจะขอชมเชยเลยนะครับ เรื่องของ รถบริการรับส่งนักข่าวนะครับ ตรงนี้ คืออยากจะให้มีทุกจังหวัดนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยผู้สื่อข่าวอาจจะ มีหลายบางสำนักที่ไม่มีพาหนะมาเองครับ ก็ถ้า ได้รับบริการตรงนี้ก็ถือว่าจะสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ
ครับแล้วตอนนี้ผมอยู่ข้างๆพี่อาร์ตครับเป็นโปรดิวเซอร์ของ MBT ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในห้อง ตอนนี้เขากำลังออกอากาศกันสดๆเลยครับ สวัสดีครับผม
ครับ
ครับพี่อาร์ตครับช่วงข่าวที่ออกอากาศเนี่ยจะเป็นช่วงไหนบ้างครับ
ครับ ช่วงข่าวเนี่ยนะฮะจะออกอากาศตั้งแต่เที่ยง 40โดยประมาณนะครับแล้วก็ออกอากาศช่วงค่ำก็ประมาณ 3 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มนะครับเป็นข่าวกีฬาของทางสถานีช่อง 11ครับ
คิดว่าความพร้อมในการ อำนวยความสะดวกของศูนย์ Press Center ที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ที่นี่รู้สึกว่าจัดได้ดีมากนะครับก็มีสัดส่วนของ ห้องของแต่ละช่องเป็นสัดส่วนเป็นที่เป็นทางดีแล้วก็ บรรยากาศในการทำงานก็โอเคครับสวยงามดีครับ
แล้วฝากอะไรถึงรุ่นน้องอย่างพวกผมบ้างครับว่าเผื่อใครอยากจะไปทำงานอะไรแบบนี้บ้างอยู่ข่าวแบบนี้บ้างครับ
ก็ จริงๆแล้วมันอยู่ที่ข้อมูลและการศึกษามากกว่าศึกษาแล้วก็ การปฏิบัติเนี่ยทดลองทำปฏิบัติแล้วก็เข้าสถานการณ์จริงเนี่ย มันก็จะเป็นประสบการณ์
นี้ผมยืนอยู่ข้างๆกับพี่ตู้ครับผู้บรรยายเกมในการแข่งขันแต่ละครั้ง ตื่นเต้นครับ <laughs> สวัสดีครับพี่ตู้ครับ
สวัสดีครับผม
มีความยากง่ายในการบรรยายเกมแต่ละครั้งเนี่ย มันต่างกันไหมครับของแต่ละชนิดกีฬาครับ
แต่ละชนิดกีฬามันก็จะมีลักษณะของกีฬาที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ว่ากีฬาโดยรวมแล้วก็ไม่ยากคนไทยดูได้ก็โอเคแล้วนะครับคือบรรยายให้เขาให้คนดูรู้เรื่องโอเคแล้ว
ครับ
ครับผม
แล้วมีทิปอะไรจะแนะนำพอจะบอกรุ่นน้องได้ไหมครับเคล็ดลับอะไรเล็กๆน้อยๆครับ
เคล็ดลับการบรรยายใช่ไหม
ครับ
ก็ ข้อมูลการบ้านสำคัญ
การบ้านเยอะ
นะครับการบ้านเยอะๆข้อมูลแล้วก็ดูเยอะๆดูเกมเยอะๆนะครับผมครับ
ๆครับ
ในช่วงเวลาถ่ายทอดสดนะครับก็จะมีคุณรณฤทธิ์บุญพรหมอีกคนหนึ่งก็ช่วยๆกันนะครับเราถ่ายทอดสดตั้งแต่บ่าย 3:30 ถึง 5:30 ก็จะอยู่ในช่วงเวลานี้ตลอดก็จะสลับกัน บางทีก็พร้อมกันด้วยกันครับผม
เห็นการทำงานของพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นครับอยากทำบ้างยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนมากๆนะครับที่ให้โอกาสพวกเราได้มาดูวิธีการทำงานของมืออาชีพว่าเขาทำกันยังไงเดี๋ยวเทปหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้อ้วนซ่าขอตัวก่อนแล้วกันครับ